ปรับเปลี่ยนกระบวนการความคิดหรือกระบวนการการทำงานของเรานะคะซึ่งก็ประกอบด้วยสามเรื่องด้วยกันในองค์กรก็คือเรื่องของ industry disruption ที่มันทำให้ ผู้ประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ยต้องเริ่มกลับมามองแล้วว่าในอุตสาหกรรมที่เราอยู่เองเนี่ยมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วมีอะไรที่มันกระชากเราให้จำเป็นจะต้องคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อความอยู่รอดอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์วสันต์บอกเนาะว่าเราต้องเปลี่ยนจากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อหรือแม้กระทั่งเราจะต้องเปลี่ยนจากอะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าความคาดหวังต่างๆเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปในมิติที่เราคาดไม่ถึงและเปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็ว อันที่สองที่มันเข้ามาเป็นบริบทที่มันสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วตามความคาดหวังที่มันเกิดขึ้นจากบรรดาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจึงพูดกันเยอะมากในเรื่องของการใช้คำว่า Digital Transformation เข้ามานะคะเพราะว่าโลกเนี่ยมันเล็กลงนะคะมันไม่ได้เซลไซส์มันเล็กลงแต่การเข้าถึงนะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันเล็กลงมันสั้นลงมันกระชับมากขึ้น นะคะความคาดหวังของผู้บริโภคก็รวดเร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันจึงเข้ามาเป็นส่วนตัวช่วยหรือที่เราเรียกว่าเป็น enabler แล้วเรื่องที่สามก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นะคะ human capital ที่มันมี disruption ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ age นะคะเรื่องของ generation เรื่องของ experience เรื่องของ expectation ที่มันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เลยทำให้เราเองเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีหน้าที่ในการที่ต้องดูแลองค์กรและบุคลากรเนี่ยคงจะต้องมามองถึงวิธีการในการที่เราจะบริหารที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม